เดี๋ยวบอกว่ามัน contain dark subject แล้วทำไมมาถึงแล้วมันมันค้างเป็นอะไรอ๋อเป็น cutscene โอ้โอ้เอ้ย
เอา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 ทำไมไฟเปลี่ยนสีอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเอาเฮ้ย
เอเลี่ยน
เออเอาเอา
อ๋อปั่นอ่ะ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เห็นอะไรวะเนี่ย
เอา
เฮ้ยเอาเอาเอา
เอาทำไมทำไมพวกเราเป็นอย่างเงี้ยทำไมพวกเราเป็นตัวอย่างเงี้ยเฮ้ย เอา
เออเออ
ทำไมพวกเราหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
เออเออทำไมเราโตเรากลายเป็นปีศาจอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ใครอ่ะ Son of NoGear ดูหน้าเลยเป็นนกฮูกเอา เป็นนกฮูกกันหมดเลย
พี่ยังคุยนะฮูก
เออ โอ้อะไรกันเนี่ย
เสียเวลานี้ต้องนาน
กุญแจ
เอาได้แล้ว
เอ้า
ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
เอาเราได้เราก็ได้มีดมา
ก็คนพบ ตัดเลย
ตัดเลยคนมีของ
ตัด
ไปตัดเสร็จก็เดินไป
ไปเดินไป ไม่เอา
ตันเดินดิซันเป็นเจ้าของมีด
ซันกลัว
เออเป็นเจ้าของมีดไม่เดิน
ตกใจหมดเลย ไม่ทุกคนมีใครตกใจบ้างเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยแฉลงแฉลงเนี่ยได้มาแล้วทุกคน ผมได้แฉลงแล้วนะ
เนี่ย
เอ
อะไร
อะไรอ่ะเออคลาย
ไปนี่ไปเปิดประตูประตูที่พังอ่ะ
อะไรอะ
ไม่น่ากลัวเลยสู้ mimic ไม่ได้
ได้ได้ face for key
กุญแจห้องเมื่อกี้แหละเหลืออยู่ห้องเดียวแล้ว
ห้องเดียวละ
เพราะมันต้องมีอะไรโผล่มา
จำไม่ได้แล้ว
นี่นี่นี่
ทางโคตรงง
อ่า
โอ้
เราไม่หลอนนะหลอนกันเองอ่ะ
เออเออเออเห็นหน้ากากใครวะเนี่ย
หน้ากากหน้ากากพี่ไบร์ท <laughs> พี่ไบร์ทนะ ตกใจหมดเลย
เก้าอี้เปล่าเก้าอี้นั่งเปล่า
เออว่านั่งนั่งพี่ไบร์ทให้ มือใจเกเร
เฮ้ยเฮีย เออ
มีคนมีคนเตือนเราว่าให้ระวังเสียง
อืม เออ
เราเชื่อในพระเจ้า
ใครเดินท้ายสุดโดนบอกเลย
ขี้
จะทำแกที่ตูด
อะไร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 
เก็บอะไรได้ไม่รู้
อะไร
มีเสียงด้วยมีเสียงว่ะ มีเสียงว่ะ
แม่ไปอุ้ยอะไรเนี่ยโผล่มาทุกคนทุกคน
อะไร
มันเจออะไรไม่รู้เมื่อกี้มันโผล่หน้ามาเลยอ่ะกลัว
ไหนละฟันทางไหน
เอ้ยเอ้ย
มันมีหน้าใครไม่รู้ยิ้มพุ่งมาเลยอ่ะกลัว
ไหน
พี่ก็พี่ก็มึงขึ้นเมื่อกี้
เมื่อกี้
ยังไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยเหี้ย
ไปฟามิเลียนกลัว
เออเออเอาไม่ได้
ซันโดนไปแล้วอ่ะ
เออมันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้
เหี้ยเหี้ย
เออจะมาแล้ว
ตายกันเลยหมด
เฮ้ยพี่ไว้อย่าเพิ่งมาขออยู่นะมันกลัวมันกลัว โอ้ยมันมามันมา
ติดเตียงติดเตียง เออติดเตียงไม่เอามันออกไป ไม่ช่วยหน่อย
ไม่
มัน
ตายตาย
มัน ขาเตียงช่วย
เฮ้ยออกมา
ก็ไม่มี เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมาแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไปนะ ไปเข้าห้องนี้เร็วเร็วเข้าห้องนี้เร็ว ไม่ก็เขียนอันถัดไปก่อน เฮ้ยเราย้อนเฮ้ยเราเดินไปไม่ได้แล้วว่าซัน
มันติด
เฮ้ย
ไปไปซ้ายไปซ้ายเอาเฮ้ยไปมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ามันวะมันหาย
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว มันวาร์ปหนีไปแล้ว นี่จะไปทางนี้ก่อนทางนี้ยังไม่
พี่บายพี่แอมเราด้วยอย่าพึ่ง ทุกคนฟังขออยู่ตรงกลาง ทุกคนมันมีการเขตฟันอยู่ตรงกลาง
เฮ้ย
อ้าวได้แล้ว
ตายแล้ว
ไป ไปทุกคนไปไปตรงหาวัน
อืม
เนี่ยเปิดแล้ว
ที่มันไม่มีทางตัน
เออ
อย่าบอกนะว่าเกมจบแค่นี้
ตอนมี chapter สองช่องสองนี่นี่
เออนี่มัน chapter
เตอร์ขาดกันเต็ม
นี่ chapter แรก งง
หวังว่าเราคงจะไม่ไปเรียนตอนจบนะ
เหมือนใน The Clinic อะ เล่นตายตอนจบ
มันตัดจบแบบ
อะไรอ่ะ คนมานั่งโต๊ะแข่งอยู่ตรงนี้ เออซันนำเลยมันไม่มีแล้ว
เอ้ยติดติด
ไม่ยอมนำไม่มีอะไรเลย
มันติด
เดินไป
ไม่ฟันดำเองก็ได้
เดินเดิน
ทางไหนอะซองทางนี้ทางไหนอะ
เลือกเลยขวาซ้ายดี
นายคนเก็บได้ละ
เก็บเลย
น่ะฟ้าทางนี้แน่เลยทางนี้
ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรแล้วเลยเกม
ใช่โตนี่ไง
ไปดิ
ไปเดินไปด้วยกัน เดินสิงร่างกันเลย ถ้าเจอก็เจอด้วยกันอ่ะ เอ้ย
ยังไงก็เจอ เออเฮ้ย
เออ
ตัวอะไรอ่ะเออไม่ผียังกับผีญี่ปุ่นเลย มัน
ไม่เห็นอะไร
ไม่มาสั่งเลย
แล้วมีคันใครได้หันมองข้างหลังหนึ่งคน ตกใจ ทุกคนทางนี้
ไปดูข้างหลัง
ทางนี้ ทุกคน ทางนี้ ทางนี้
แล้วมันมางับกระจกเล่นทำไมอ่ะ อ้าว เหี้ย
ทำไม
อะไร
อุ้ย เอ้า
โดนผีกินกระบาลเลย
ตกใจกับตาย
เอ้า
เอาฟ้าก็โดนกิน
ทำไมอะ
โดน
เอ้าทำไมไม่โดนอ่ะ
โดนผีแทะ
งั้นซันซันเจอผีปุ๊บหันหลังวิ่งไปที่กำแพงที่เราเก็บของเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราจะเจอทางไปถ้ำอ่าขอให้โชคดี วิ่ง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  วิ่งเหมือนกันวิ่งเหมือนกันไปแล้วจ้า โอ้ยเดินติดติดไม้ ไปหาทางไปไม่เจอโอ้วิ่งวิ่งหาแล้วครับ ไหนแล้วครับตอนเนี้ย เฮ้ยเจอทางออกเจอทางออก
เอาฟ้ามาได้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ยมันวิ่งกลับมาทางเดิมอ่ะ
เย่ Yes sir
ไปไปขึ้น cutscene เหมือนกันปะ
ไม่อะอยู่ที่เดิมไม่อย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
ใช่คือเจอ cutscene ปุ๊บวิ่งหนีไปจนเจอทางออกอะแล้วก็เปิดประตูชนะเลย
แล้วสวิงมู่มากเลยนะ
แต่ว่าทางออกมัน มันทางไหน
ไม่คือแบบสวิงมั่วมากเลยอะ
ก็เจอผีปุ๊บหันหลังแล้วก็วิ่งแหลกไปเรื่อยๆอะ
ไม่ทันไม่ได้ว่ะ
แม่ของซาวิ่งแบบแบบหน้าตั้งเลยนะวิ่งแบบไม่ต้องสนเลยอะว่าเนี่ยคืออะไร
นั่นแหละมันมองไม่เห็น
ใช่มันติดตรงแถวๆถ้ำเนี่ยถ้า มันก็คำคำไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้แต่ซันไวมากเลยนะ
มันจบแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
ออกมามาเจอใครก็ไม่รู้เนี่ยลูคัส
อ๋อโอเค
ความฝัน
If it's busy, then I'll help you get out of it, okay? I don't know, but
เปิดจ้า
let's just go
ไม่นะ
You can join me over there. I'm not saying this real place. Take your time. You look tired.
เอาทำไมทำนี่หลุดอ่ะ
เอออ้าวอะไรเนี่ย
อะไร
ถึงแล้วอ่ะเสียดาย
วิ่งไปวิ่งไป
เอ้า เป็นไรอ่ะ เป็นผีเหรอ
ไม่ต้องเงียบๆไว้เดี๋ยว spoil พี่ไบร์ท
เอ้า
เหมือนมัน
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบขอเล่นเกมเราเฮ้ยอย่าเพิ่งยังยังไม่ได้ทำลาเลยเอ้ย
ฮะ
บันซันอะจะรีบปิดเกมแล้ว
พี่ปิดไปแล้ว
อ้าวสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมผีนี้ก็ฝากกดไลค์นะสำหรับคลิปหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย